วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศดีของชาวในเรืออากาศที่มวกเหล็ก กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาว และเป็นวันสอบวันสุดท้ายของน้องๆนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้า น้องๆได้จัดกิจกรรมอำลาสถาบัน ซึ่งภายในกิจกรรมมีการอำลาผู้บังคับบัญชา และมีพิธีส่งมอบการบังคับบัญชานักเรียนในเรืออากาศต่อไป NKRAFA Diary จะพาทุกท่านไปชมเหตุการณ์ความประทับใจและร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆกันครับ หลังจากสอบเสร็จกันแล้ว น้องๆนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้า ก็จะรวมพลกันบริเวณลานสถาบันหน้ากองการศึกษา จากนั้นก็ได้มีการสักการะรูปหล่อพลอากาศเอกศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิสุทธิ์ ฤทธาคนี อดีตผู้อำนวยการกองการศึกษา และกล่าวขอบคุณคณะครูอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนให้กับน้องๆนักเรียนในเรืออากาศได้เรียนจนจบมาจนถึงวันนี้ พร้อมทั้งมอบพวงมาลัยเพื่อแสดงความกตัญญูต่อคณะครูอาจารย์
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ
หลังจากนั้นน้องๆนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่ได้ตั้งแถวรอพี่ๆนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้าพร้อมทั้งมอบดอกกุหลาบแสดงความยินดีถึงความรักที่รุ่นน้องมอบให้กับรุ่นพี่ ในช่วงบ่ายมีพิธีการมอบการบังคับบัญชานักเรียนในเรืออากาศ ซึ่งหัวหน้านักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้าได้ส่งมอบหน้าที่หัวหน้านักเรียนในเรืออากาศให้กับตัวแทนหัวหน้านักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่สี่ซึ่งจะได้ทำหน้าที่ดูแลและปกครองน้องๆต่อไป และหลังจากนั้นนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้าก็ได้ล้อมวงที่หุ้มล้อมไปด้วยน้องๆนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่ และได้กล่าวขอบคุณเพื่อนๆที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจนถึงทุกวันนี้ นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าประทับใจจริงๆครับ และหลังจากนี้ น้องๆนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้าจะได้ออกจากรั้วฟ้าเหลืองเพื่อไปเติบโตเป็นนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพอากาศต่อไป
ในนามของนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้านะครับผมก็รับหน้าที่เป็นหัวหน้าหมวดของนักเรียนใหม่นะครับอยากจะฝากถึงน้องๆว่าทำบทบาทของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับมีความสุขกับมันเยอะๆแล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าคิดทำแต่สิ่งดีๆอันไหนที่ไม่ดีก็คิดเยอะๆครับอยู่ในโรงเรียนนี้สิ่งเดียวที่มันจะทำให้เรามีความสุขได้ก็คือ เพื่อนของพวกเรานั่นเอง ซึ่งพี่ที่ผ่านมาแล้วพี่รับประกันได้ว่าเพื่อนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้
กระผมในฐานะประธานรุ่นนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่ห้ารุ่นหกสิบเจ็ด ผมอยากมากล่าวความรู้สึกถึงเพื่อนๆทุกๆท่านครับคืออย่างแรกครับผมผมขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกๆคน ว่าวันนี้เราได้ทำความสำเร็จแล้วนะครับเราเรียนจบกันเรียบร้อยแล้วเราผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านความลำบาก ผ่านการฝึกต่างๆมามากมายวันนี้เราจบการศึกษาจากที่นี่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆคงภูมิใจกันไม่น้อยแต่คนที่ภูมิใจมากกว่าเพื่อนๆนะครับคือครอบครัวของเพื่อนๆผมขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่และญาติๆนะครับของเพื่อนๆทุกๆคนเพราะว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆของผมได้ทำตามความฝันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะนำความภาคภูมิใจนี้กลับไปหาครอบครัว ผมขอขอบคุณ พี่ๆนายทหารอาจารย์ รวมถึงข้าราชการทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็น นายทหารที่กรมนักเรียนอาจารย์กองการศึกษา แท้งฟาร์มที่คอยทำกับข้าวให้เรา ป้าลงที่คอยซักผ้ารีดผ้าให้กับเรามาโดยตลอด ขอขอบคุณจริงๆครับที่สนับสนุน ให้ผมมีวันนี้ได้ ขอบคุณครับ
ผมตัวแทนของนักเรียนในเรืออากาศรุ่น หกสิบเจ็ด หัวหน้านักเรียนในเรืออากาศ ขอบอกความรู้สึกของวันนี้ไว้เลยนะครับว่าเรากำลังได้ก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งของชีวิตนะครับสำหรับ ห้า ปีที่ผ่านมาผมยอมรับเลยว่ามันเหนื่อยมากๆท้อมากๆมีหลายอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นและทำให้เราเติบโต แต่ว่าทุกความเหนื่อยนั้นถ้าผมมองย้อนกลับไปผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆครับและผมมีความสุขกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น แล้ววันนี้มันก็ได้จบลงอย่างสวยงาม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะย้อนกลับไปทำแบบเดิมทุกๆอย่างเลยครับ รู้สึกประทับใจและก็รักโรงเรียนนี้มากๆและหวังว่าโรงเรียนนี้จะพัฒนาขึ้นและดีขึ้นยิ่งๆกว่าเดิมต่อไปครับ